ครับนี่ก็วิธีเก็บตัวอย่างดินที่ถูกต้องนะครับ ก็อันดับแรก ต้องตะหญ้าก่อน
เอาหัวจับพืช
ได้ได้หญ้าหน้าดินได้ออกก่อน
เอาหัวจับพืช
แต่ก็ไม่ไม่ต้องมากจนเกินไปได้ได้ ได้ได้ได้ครับ แล้วก็คุดคุดไอ้คุดตาจอบ ครับนึ่งขัดขึ้นครับ ขัดขึ้นทักทีก็ได้มันไม่ดึกที่ถึงที่บ้าเทน ไม่เตะเดียวเตะเดียว นั่นที่บ้าเทน ให้ได้ที่บ้าเทน พอได้ที่บ้านเทนเนี่ยจึงกาท่าเข้าหน่อยประมาณช่องประมาณช่องเทน ต่อตรงนุ่งลุ่ม
ได้หรือไม่หรอก
เอามาใส่ทั้ง
แต่เดี๋ยวเราไม่ได้เอามีดมานะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปนะ
วันนี้เลย
ครับเอามาใส่ทั้ง ตารายหนึ่งอยู่ประมาณ ห้าจุด เป็นทิพราย ให้เดินสลับผ่อนปลา ขุดประมาณกา ราวหกไปเจ็ดเซนปามต่อต่อหนึ่งจุด
หลังจากเก็บดินมาจากในสวนแล้ว ก็เอาดินมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกดินเคล้าให้เข้ากันหมดแล้ว ก็ย้อยดิน เป็นก้อนเล็กๆพอย้อยดินเป็นก้อนเล็กๆแล้วทีนี้ก็ แบ่งดินเป็นสี่ส่วน แบ่งดินเป็นสี่ส่วน แล้วก็เก็บดินจากสี่ส่วนนั้นเนี่ยเอาเลือหนึ่งส่วนครับที่แบ่งดินแล้วเอาหนึ่งส่วน เอาหนึ่งส่วนน้ำหนักประมาณ ใช้ประมาณครึ่งกิโล พอได้ดินที่ว่าแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วครึ่งกิโลแล้วก็เอานำดินมาบดให้ละเอียด มาบดให้ละเอียด แล้วก็ร้อนดินแล้วพอบดเสร็จถึงร้อนดิน ร้อนดินเสร็จ ร้อนดินเสร็จก็เก็บใส่ถุงครับ เก็บใส่ถุง เขียนชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อายุของพืชชนิดของพืช เพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่ ฝ่ายวิเคราะห์ต่อไปครับ